สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ ดิฉันนะคะเอมมี่เพชรยนต์วันนี้จะมานำเสนอรถนะคะ เอาไว้ใช้งานหรือทำมาหากินก็ได้นะคะคันนี้ ซูซูกินะคะ แครี่คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบหก เราขายเพียง สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะ สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พัน บาทต่อเดือนนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าไปใช้เลยนะคะฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายนะคะ ไม่ใช้งานก็น้อยนะคะ ใช้งานไปแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเองนะคะ คันนี้นะคะประหยัดสุดๆนะคะ คันเล็กคันรัดนะคะ ขนของนะคะ จอดรถอะไรคือสะดวกสบายมากเลยนะคะขับขี่คล่องตัวมากๆนะคะ คันนี้นะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้า multi-reflector อย่างนี้นะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวคือลงตัวนะคะ ลูกค้าขานะคะ คันนี้นะคะเป็นคันที่ดูรวมๆแล้วคือใหม่นะคะ บอกเลยว่าใหม่มากนะคะ ใครได้ไปคือคุ้มนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นยางปีใหม่นะคะ ดอกยางไม่เคยลงถนนเลยนะคะ ดูดอกยางครบมากนะคะ ไม่สึกหรอนะคะ ใช้งานน้อยนะคะคันนี้ ไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในตัวรถกันต่อเลย กระจกนะคะจะเป็นกระจกหมุนมือนะคะ คันนี้นะคะเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังแท้นะคะ จากโรงงานนะคะ จะเป็นแอร์ปรับมือนะคะคันนี้เป็นแอร์ปรับมือนะคะ บอกเลยนะคะ ว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ขับขี่นี่มันมากนะคะ มันเท้าแน่นอนนะคะ เหยียบพุ่งนะคะคันนี้ อ่านะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมตัวรถด้านหลังกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะ ได้ไปลูกค้าจะได้เป็นตู้ข้างหลังอย่างนี้เลยนะคะ แล้วจะมีผ้ายางคลุมนะคะ อ่าดูเลยนะคะ ว่าสวยนะคันนี้นะคะ ข้างหลังก็คือกว้างนะคะ กว้างแน่นอนนะคะ คันนี้ข้างหลังจะเป็นตู้ผ้าใบนะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ ขนของได้เยอะมากๆนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ ราคา สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พัน บาทต่อเดือนนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยนะคะว่าฐานเงินเดือน แปดพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของ ซูซูกิ แครี่ คันนี้ได้แล้วนะคะ คันนี้นะคะคือสวยนะคะ สีสวยนะคะ สีเนียนมากนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ซูซูกิ แครี่ คันนี้นะคะ ราคา สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะฟรีดาวน์นะคะผ่อน สี่พัน บาทต่อเดือนนะคะโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะเป็นเบอร์เอมมี่นะคะเบอร์นี้นะคะสามารถ add ไลน์ก็ได้นะคะหรือลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจจะมาดูรถด้วยตาของตัวเองนะคะ มาได้เลยนะคะที่เสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะบริษัทเราอยู่ติดถนนใหญ่นะคะมุ่งหน้าไปทางสี่แยกมีนบุรีก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีค่ะ วันนี้เอมมี่เพชรยนต์นะคะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ